ในฐานะหนึ่งใน chapter รุ่นก่อตั้งของเหล่า Astartes Space Wolf นั้นถือว่ามีวัฒนธรรมและประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองมาโดยตลอด โดยบุตรแห่งลัชไม่ใช่ผู้ที่ปฏิบัติตาม Codex of Astartes โดยในช่วงการก่อตั้งครั้งที่ สอง กองทัพ Legion ที่ หก ได้แบ่งแยก chapter สาขาออกไปเพียง chapter เดียวนั่นก็คือ Wolf Brother แต่ chapter ดังกล่าวก็ได้ถูกยุบในเวลาต่อมา เนื่องจากเมล็ดยีนนั้นเกิดการเสื่อมสภาพและกลายพันธุ์ และการกลายพันธุ์ที่แท้จริงนี้ก็มาจากลักษณะเฉพาะของยีนของ Space Wolf ที่เรียกว่า Canis Helix การแสดงออกทางพันธุกรรมที่เป็นเอกลักษณ์นี้ ได้มอบความสามารถพิเศษให้แก่ทาง Space Wolf แต่ต่างจาก Space Marine อื่นๆ ซึ่งรวมถึงความสามารถในการได้ยินที่เฉียบคมเป็นพิเศษ การดมกลิ่น เขี้ยวที่ยื่นออกมา และสามารถกัดทะลุแผ่นเกราะได้ และผิวหนังที่แข็งแกร่งดุจดังเหล็ก Canis Helix นั้นยังเพิ่มความดุร้ายในการต่อสู้ของ Space Wolf พวกเขานั้นสามารถโจมตีศัตรูได้ราวกับสัตว์ป่า โดยทั่วไปแล้วเมื่อ Space Wolf มีอายุมากขึ้น มีประสบการณ์การรบที่โชกโชน Canis Helix นั้นก็จะทำให้ร่างกายของพวกเขานั้นเปลี่ยนแปลงมากขึ้น ผมของพวกเขานั้นจะกลายเป็นสีเทา เขี้ยวนั้นจะยาวขึ้นเรื่อยๆ ผิวหนังจะเริ่มหยาบกร้านมากขึ้น และบางคนดวงตานั้นก็ถึงขนาดเปลี่ยนเป็นสีเหลือง โดยการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้โดยทั่วไปแล้วต้องใช้เวลาหลายสิบหรือหลายร้อยปี และเมื่อประสบการณ์การรบเพิ่มขึ้น นักรบเหล่านี้นั้นจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แต่ในขณะเดียวกันหาก Space Wolf ไม่สามารถควบคุมด้านที่เป็นสัตว์ป่าของตนเองได้ ก็จะมีความเป็นไปได้ที่จะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของ Canis Helix และจะทำให้ร่างกายของเขานั้นเปลี่ยนเป็นสัตว์ร้าย อสูรมนุษย์หมาป่าที่ร่างกายกลายพันธุ์นั้นจะมีนิสัยดุร้าย โดยข้อบกพร่องนี้จะถูกเรียกว่าคำสาปแห่งวูฟเฟน และไม่ว่าจะเป็นร้อยเอกที่มากด้วยประสบการณ์การรบเพียงใด ก็ไม่สามารถหลุดพ้นจากคำสาปนี้ได้อย่างสมบูรณ์ บุตรแห่งลัชนั้นต้องระวังอยู่เสมอ ไม่ให้ตนเองนั้นถูกสัญชาตญาณสัตว์ร้ายภายในยีนนั้นควบคุม โดยภายใน chapter หนึ่งในหน้าที่ของเหล่านักบวชวูฟคือการดูแลสมาชิกฝูงในการต่อสู้ และคอยเตือนพวกเขาไม่ให้ยอมจำนนต่อคำสาปวูฟเฟน แต่ในความเป็นจริงแล้วและในความเป็นจริงแล้วคำสาปนี้นั้นได้ส่งผลกระทบตั้งแต่ขั้นตอนการคัดเลือกทหารใหม่ของ Space Wolf เพราะในวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกเขา ผู้สมัครที่ได้รับ Canis Helix แล้วก็จะถูกทิ้งอยู่ในสภาพเปลือยกาย ในถิ่นทุรกันดารแห่งดาวบ้านเกิดอย่างเฟนลิสต้องใช้กำลังของตนเองกลับมายังเดอะแฟงซึ่งเป็นป้อมปราการของพวกเขา โดยกระบวนการนี้คือหนึ่งในบททดสอบที่ผู้สมัครต้องเผชิญ โดยบททดสอบนี้นั้นจะถูกเรียกว่า Test of Morkai เมื่อผู้สมัครเหล่านี้นั้นต้องเดินทางฝ่าฟันความหนาวเหน็บ Canis Helix นั้นจะเริ่มเปลี่ยนแปลงร่างกายของพวกเขา ในขณะเดียวกันคำสาปวูฟเฟนนั้นก็จะพยายามครอบงำจิตใจของพวกเขาอยู่ตลอดเวลา ในการเดินทางที่เจ็บปวดและเปลี่ยนแปลงนี้ ผู้สมัครนั้นต้องเผชิญหน้ากับสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย และพิสูจน์ตนเองว่าสามารถควบคุมอิทธิพลของ Canis Helix ได้ เฉพาะผู้ที่ผ่านการทดสอบเท่านั้น จึงได้รับการยอมรับจากฝูงหมาป่า และเริ่มทำการฝึกฝนและคัดเลือกต่อไป หากมีผู้สมัครคนใดไม่สามารถต้านทานอิทธิพลของคำสาปวูเฟนได้ และจิตสำนึกนั้นได้ถูกควบคุมโดยสัญชาตญาณสัตว์ร้ายที่กระหายเลือดอย่างสมบูรณ์ คนเหล่านั้นจะกลายร่างเป็นวูเฟนอย่างแท้จริง ล่อนเร่พเนจรอยู่ในป่าตลอดชีวิต และกลายเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางเหล่าผู้สมัครคนอื่นในการกลับไปยังเดอะแฟงและนี่คือความลับอันดำมืดของ chapter Space Wolf และด้วยเหตุผลทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่เป็นเอกลักษณ์เหล่านี้ทำให้โครงสร้างหน่วยรบของ Space Wolf นั้นไม่ได้จัดตาม Codex of Astartes แม้ว่าจะล่วงเลยมาถึงศตวรรษที่ สี่สิบเอ็ด chapter Space Wolf นั้นยังคงรักษารูปแบบเดิมนั่นก็คือ สิบสอง กองร้อยใหญ่ ซึ่งกองร้อยใหญ่เหล่านี้นั้นไม่ได้จำกัดอยู่ที่กำลังพล หนึ่งร้อย นาย แต่ละกองร้อยใหญ่จะมีกองกำลังยานรบและคลังแสงเป็นของตนเอง ดังนั้นกำลังพลโดยรวมของ Space Wolf นั้นจะมีขนาดใหญ่กว่า chapter ตามตำรา Codex of Astartes อื่นๆ อาจกล่าวได้เลยว่าพวกเขานั้นยังคงดำเนินงานในรูปแบบ Legion ซึ่งเหล่าหมาป่าแห่งเฟนริสได้ใช้อิทธิพลทางการเมือง ในฐานะ chapter รุ่นก่อตั้ง และความสามารถที่ดุร้ายในการรบเพื่อรักษาเอกราชของตนเองเอาไว้ ในช่วงเกิดรอยแยกขนาดใหญ่ chapter Space Wolf นั้นกำลังประสบปัญหาขาดแคลนกำลังพลอย่างหนักจากการทำสงครามมาอย่างยาวนาน ต่อสู้อย่างต่อเนื่องกับทั้งพวกออร์คทำให้กองร้อยใหญ่ของโลแกนกิมนาสูญเสียหายอย่างหนัก การโจมตีเฟนริสโดยตรงของแมกนัสได้สังหาร space marine ที่มีอยู่ และกำลังพลในอนาคตไปเป็นจำนวนมาก และในการสนับสนุนที่คาเดียทำให้กองร้อยใหญ่นั้นแทบจะถูกทำลายทั้งหมด แต่เหล่าหมาป่าแห่งเฟนริสนั้นไม่เคยหยุดนิ่ง แม้กระทั่งช่วงเวลาที่ตนเองนั้นรอการฟื้นฟู ยามสถานการณ์ที่ยากลำบากและสิ้นหวังเช่นนี้ พวกเขานั้นก็ยังส่งกำลังเสริมไปช่วยเหลือเหล่ามวลมนุษยชาติที่เดือดร้อนในกาแล็กซี่ ยิ่งทำให้เกิดปัญหาขาดแคลนกำลังพลที่เลวร้ายลงเรื่อยๆ ถือว่ากลายเป็นวงจรอุบาทว์ ในขณะนั้นเองพลังงานแห่งมิติวาร์ปก็ได้แผ่ขยายไปทั่วทั้งกาแล็กซี่ทำให้เหล่าออร์คยิ่งดุร้ายและบ้าคลั่งมากยิ่งขึ้น ในเขตอวกาศที่เฟนริสตั้งอยู่ก็ได้ถูกโจมตีโดยเหล่าออร์คเป็นวงกว้างเนื่องจากอิทธิพลจากรอยแยกขนาดใหญ่ Space Wolf นั้นได้ขาดการติดต่อกับเทอร่า พวกเขานั้นทำได้เพียงกับร่วมมือกองกำลังจักรวรรดิที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง เพื่อปกป้องเขตอวกาศของเขา แต่ในตอนนั้นเอง Primarch ที่ได้ฟื้นคืนชีพโรบุเต้กิลิมาน ก็ได้ส่งกองยาน Torchbearer Fleet มาถึง และแนะนำกำลังเสริม Primaris Space Marine ที่เกิดจากยีน Primarch เลแมนลัชเองมามอบให้ อย่างไรเสียก็ตามโลแกนกิมนาผู้บัญชาการ chapter Space Wolf ในตอนนั้นกลับไม่ไว้วางใจนักรบใหม่เหล่านี้ที่ไม่ได้คัดเลือกตามประเพณีของดาวเฟนริสและโลแกนนั้นก็ไม่ไว้วางใจทางโรบิเต้กิลิมานผู้ที่เคยทำการแยก Legion ออกเป็น chapter สาขาต่างๆ ก่อนที่กองยาน Torchbearer จะมาถึงโลแกนนั้นเคยได้รับทำนายจากทางนาจากสตอมคอลเลอร์หัวหน้านักบวชลูนของ chapter เขานั้นได้ทำนายว่าบุตรคนหนึ่งขององค์จักรพรรดินั้นได้กลับมาแล้ว และกำลังมุ่งหน้ามายังเฟนริสซึ่งเดิมทีแล้วเหล่า Space Wolf คิดว่าคำทำนายนี้หมายถึงการกลับมาของ Primarch ของพวกเขาเลเมนลัชเพราะว่าก่อนที่เลเมนลัชจะจากไป เขานั้นได้ให้คำมั่นสัญญาว่าข้าจะกลับมาในช่วงเวลาแห่งหมาป่า ซึ่งคำทำนายนี้หมายถึงวันสิ้นโลกในวัฒนธรรมของชาวเฟนริสและกาแล็กซี่ในปัจจุบันนั้นก็กำลังถูกคุกคามในยุคมืดและนองเลือดที่สุดในประวัติศาสตร์ Space Wolf นั้นเชื่อมโยงว่าชั่วโมงแห่งหมาป่าที่ว่านั้นก็คือตอนนี้ และ Primarch นั้นกำลังจะนำพวกเขานั้นสู่สมรภูมิสุดท้ายแห่งวันสิ้นโลก แต่ใครจะไปนึกว่าผู้ที่กลับมานั้นคือโรเบเต้กิลิมาน ซึ่งโลแกนนั้นไม่ไว้วางใจทาง Primarch ผู้เคยทำลายล้าง Legion ผู้นี้มาก่อนถึงกับสงสัยว่ากาลิมานนั้นต้องการใช้ Primaris Space Marine ผู้คุมฝูงหมาป่าเพื่อประโยชน์ของตนเอง แม้ว่ากองยาน Torchbearer จะมี Custodian Guard และ Sister of Silence อยู่ด้วย เพื่อเป็นเครื่องมือยืนยันว่าเทคโนโลยี Primaris Space Marine นั้นคือของขวัญขององค์จักรพรรดิเอง แต่ทางโลแกนนั้นก็ยังคงปฏิเสธที่จะรับ Space Marine รุ่นใหม่เหล่านี้ และหันปืนใหญ่ป้องกัน The Fang ไปยังกองยาน Torchbearer ที่อยู่เหนือเฟนริสเพื่อป้องกันแขกที่ไม่ได้รับเชิญเหล่านี้ โดยจากการกระทำที่เป็นอันตรายเหมือนในอดีต สถานการณ์บนเฟนริสนั้นจะได้ตึงเครียดอย่างมาก และเมื่อข่าวที่ว่า Space Wolf นั้นได้ปฏิเสธ Primaris Space Marine ไปถึงหูของทางกาลิมาน Primarch ที่ได้กลับมานั้นจะได้ตัดสินใจเดินทางมายังเฟนริสด้วยตัวเอง เพื่อที่จะอธิบายความเข้าใจผิดให้กระจ่าง และทำให้พวกเขานั้นเข้าใจว่าเทคโนโลยี Primaris Space Marine นั้นไม่มีปัญหาใดๆ แต่การมาถึงของทางกาลิมานนั้นก็ทำให้ผู้บัญชาการโลแกนนั้นยิ่งตึงเครียด เพื่อป้องกันไม่ให้ Primarch ที่ใช้กำลังบีบบังคับให้พวกเขายอมจำนน โลแกนนั้นจะเรียกฝูงหมาป่าทั้งหมดที่กำลังรบอยู่ภายนอกทั้งหมดนั้นกลับมา และได้ทำการจัดการประชุมฉุกเฉินให้แก่เหล่า Wolf Lord โลแกนนั้นจึงกระทำการปลุก Dreadnought โบราณยังทาง Beyond the Fell Hand เพื่อขอคำแนะนำโดยทาง Beyond ที่เคยผ่านสงครามครูเสดครั้งยิ่งใหญ่และการทรยศของฮอลัสก็ได้ทำการเตือนให้เหล่าหมาป่าระวังกาลิมานผู้ทำลายล้างลีเจียนผู้นี้เพราะตำรา Codex of Astartes ของเขาที่เขียนขึ้นมานั้นเกือบจะทำให้เกิดสงครามกลางเมืองระหว่างลีเจียนผู้ภักดีอีกครั้งดังนั้นล่ะก็เมื่อกองยาน Indomitus Crusade ของ Primarch มาถึงเฟนลิสฝูงหมาป่านั้นจะได้แสดงท่าทีระแวดระวังอย่างยิ่งหลังจากนั้นกาลิมานพร้อมด้วยผู้ติดตามจากกลุ่มแมคคานิคัส space marine และอื่นๆก็ได้เข้าพบโลแกนและทาง Primarch ผู้มีชีวิตผู้นี้หลังจากแสดงความเคารพต่อผู้บัญชาการของ Space Wolf แล้วก็ได้คุกเข่าลงข้างหนึ่งต่อหน้าโลแกนท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคนเพื่อแสดงความเคารพอย่างสูงสุดหลังจากนั้นกาลิมานก็ได้อธิบายเหตุผลของเทคโนโลยี Primaris ให้กับเหล่า Space Wolf อย่างอดทนเขากล่าวว่านักรบรุ่นใหม่เหล่านี้นั้นล้วนมาจากยีนของทางเลเมนลัสเองไม่ได้รับการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นและหวังว่าทาง Space Wolf นั้นจะยอมรับกำลังพลนี้ตลอด หมื่น ปีที่ผ่านมาเหล่าผู้ภักดีของเลเมนลัสนั้นได้อุทิศตนเพื่อจักรวรรดิมนุษย์มาโดยตลอดและ Primaris Space Marine เหล่านี้จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเหล่า Space Wolf อย่างรวดเร็วพวกเขานั้นสมควรได้รับรางวัลนี้แต่โลแกนนั้นก็ยังคงปฏิเสธความปรารถนาดีของ Primarch เขานั้นยังคงไม่ยอมรับ Primaris Space Marine เพราะในสายตาของโลแกนแล้วการกระทำเหล่านี้ของทางกาลิมานนั้นคือการทำให้ Space Wolf นั้นเป็นหนี้บุญคุณและใช้ความสัมพันธ์เพื่อควบคุมพวกเขาอีกด้านหนึ่ง Primaris Space Marine เหล่านี้แม้ว่าจะสืบเชื้อสายมาจากทางเลเมนลัสจริงๆแต่พวกเขานั้นไม่ได้ผ่านการทดสอบตามประเพณีของเฟนลิสคนเหล่านี้มีความเป็นจักรวรรดิมากเกินไปและมีวิธีปฏิบัติแตกต่างจากฝูงหมาป่าอย่างมากแต่ในที่สุดแล้วประสบการณ์ของนายทหาร Primaris นามว่าไกอัสก็ทำให้โลแกนนั้นเปลี่ยนความคิดที่มีต่อ Primaris Space Marine รุ่นใหม่เหล่านี้โดยก่อนหน้านี้หน่วยของไกอัสนั้นได้ติดตามกองยาน Torchbearer และได้ปะทะกับกองร้อยใหญ่ Drake Slayer ของ Space Wolf ที่พวกเขานั้นกำลังต่อสู้กับออร์คบนยานอวกาศขนาดมหึมาและเมื่อพวกเขามาถึงเฟนลิสนักรบรุ่นเก่าบนดาวบ้านเกิดกลับไม่ยอมรับพวกเขาเพราะเหล่า Primaris Space Marine เหล่านี้ไม่เข้าใจขนบธรรมเนียมและประเพณีของที่นี่และเพื่อพิสูจน์ตนเองต่อนักรบรุ่นเก่าเหล่านี้ว่า Primaris Space Marine นั้นก็คือหมาป่าของแท้ไกอัสนั้นจะได้ทำการถอดเกราะของตนเองออกเหลือเพียงเสื้อคลุมบางๆเดินเข้าไปในป่าเพื่อเริ่มบททดสอบแห่งมอไคที่ผู้สมัครชาวเฟนลิสทุกคนนั้นต้องเคยผ่านในระหว่างนั้นเองไกอัสนั้นได้ทนต่อความหนาวเย็นถึงตายสังหารทันเดอร์วูฟที่ดุร้ายเอาชนะงูทะเลขนาดยักษ์และยังช่วยชีวิตหญิงสาวในท้องถิ่นคนหนึ่งที่อ้างว่าได้รับคำทำนายโดยชาวเฟนลิสท้องถิ่นคนนี้นั้นเคยฝันประหลาดว่าเธอนั้นได้ฝันเห็นสัตว์ประหลาดสีเขียวขนาดใหญ่กำลังฆ่าหมาป่าเธอนั้นจึงได้ออกเดินทางเพื่อไปยังเดอะแฟงเพื่อบอกความฝันนี้ให้แก่เหล่า Space Wolf ทราบโดยในความเป็นจริงแล้ว psyker ท้องถิ่นของเฟนลิสนั้นเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดกับจิตวิญญาณแห่งดาวเคราะห์และยมโลกแม้แต่เลเมนลัสเองก็ยังเคยเดินทางไปยังยมโลกของเฟนลิสมาแล้วโดยการเดินทางไปยังยมโลกในครั้งนี้นั้นด้วยความช่วยเหลือของเหล่านักบวชลูนโดยหวังว่าจะได้มาซึ่งปัญญาในการเอาชนะวอร์มาสเตอร์ซึ่งชาวเฟนลิสนั้นเชื่อในคำทำนายจากความฝันเป็นอย่างมากซึ่งมักจะบ่งบอกเหตุการณ์สำคัญในอนาคตโดยหญิงสาวผู้นี้นั้นในที่สุดนั้นก็ได้ขึ้นยาน Black Ship ที่ใช้บรรทุกเหล่า psyker โดยสมัครใจและเมื่อโลแกนนั้นได้ทราบเรื่องราวของไกอัสเขานั้นจะได้ยอมรับตัว Primaris Space Marine ไกอัสและได้รับชื่อใหม่ในภาษาเฟนลิสว่าคาจาไอออนออสเขานั้นได้กลายเป็นผู้ดูแลเหล่า Primaris Space Marine โดยตามคำสั่งของโลแกนนักรบ Primaris ที่เข้าร่วมใหม่ทั้งหมดจะต้องไปยังยานอวกาศที่ถูกเหล่าต่างดาวยึดครองที่กล่าวถึงก่อนหน้านี้เพื่อเข้ารับบททดสอบพิเศษเฉพาะผู้ที่ผ่านบททดสอบเท่านั้นจึงจะได้รับการยอมรับจากฝูงหมาป่าอย่างแท้จริงและยังมี chapter Space Wolf Primaris ล้วนๆที่เกิดจากการก่อตั้งครั้งใหม่และได้ถูกส่งไปประจำการทั่วทางกาแล็กซี่โดยทางกาลิมานโดยทาง chapter สาขาเหล่านี้ต่อมาได้พัฒนาวัฒนธรรมของตนเองและแน่นอนว่ายีน Primarch Space Wolf Primaris ก็ยังคงมีลักษณะและข้อบกพร่องของ Canis Helix อยู่ในอีกด้านหนึ่งโลแกนนั้นยังคงย้ำได้เลยว่าการที่เขายอมรับ Primaris Space Marine นั้นไม่ได้หมายถึงการสวามิภักดิ์ต่อทางกาลิมานฝูงหมาป่าของตนนั้นยังคงปฏิบัติตามคำสั่งของเลเมนลัสและองค์จักรพรรดิเท่านั้นโดยกาลิมานนั้นก็ไม่ได้บังคับพวกเขาใดๆกับเหล่าหมาป่าที่ดื้อรั้นเหล่านี้เขาแค่เพียงหวังว่าสงคราม Indomitus Crusade ของตนเองนั้นจะต้องดำเนินต่อไปและหวังว่าฝูงหมาป่าที่ประจำการอยู่ใน Segmentum Solar นั้นจะสามารถแก้ไขปัญหาภัยคุกคามจากออร์คโดยรอบได้โดยเร็วเพื่อไม่ให้เกิดสงครามเหมือนกับเช่นสงคราม War of Beast ในอดีตที่เหล่าออร์คผิวสีเขียวนั้นได้บุกมาถึงเทอร่าแต่สำหรับโลแกนแล้วเมื่อมีกำลังเสริมเหล่านี้แม้ว่ากาลิมานจะไม่พูดเขานั้นก็จะสั่งการฝูงหมาป่าไปจัดการปัญหากับออร์คที่รุนแรงเหล่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งทานกัสกุลทาคาก็คือเป้าหมายต่อไปของเขาความวุ่นวายที่ฉีกกระชากกาแล็กซี่ได้สร้างแรงกดดันทางพลังจิตอย่างไม่อาจบรรยายได้ให้กับเหล่านักบวชลูนของ Space Wolf โดยจิตใจของพวกเขานั้นเต็มไปด้วยภาพนิมิตแห่งความเจ็บปวดและความตายเหล่า Space Wolf นั้นได้เดินทางไปยังสมรภูมิต่างๆภายใต้การนำทางของฝันร้ายที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านี้ตำนานอันรุ่งโรจน์มากมายได้ถือกำเนิดขึ้นในขณะเดียวกันชีวิตของวีรบุรุษมากมายนั้นก็ได้จบสิ้นลงเมื่อเผชิญหน้ากับกาแล็กซี่ที่ถูกรอยแยกขนาดใหญ่ขยายออก Space Wolf บางคนถึงกับเชื่อว่าชั่วโมงแห่งหมาป่าอาจใกล้เข้ามาแล้วเลแมนลัสที่ได้หายสาบสูญไปจะกลับมาพบกับบุตรของพวกเขาอีกครั้งและในนิมิตที่รบกวนเหล่านักบวชลูนที่น่ากังวลที่สุดนั่นก็คือเปลวไฟสีเขียวขนาดใหญ่ที่แผ่ขยายไปในหมู่ดาวพวกออร์คนั้นได้พังงาดขึ้นมาอีกครั้งกองทัพต่างดาวที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านี้กำลังรวมตัวกันภายใต้การนำของศาสดาแห่งศาสนากอกและม็อกอย่างทางกัสกุลทาคาเพื่อต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งนี้ผู้บัญชาการโลแกนกิมนาได้รับกำลังเสริมจาก Primaris Space Marine ได้เรียก Lord Wolf ทุกคนจากกองร้อยใหญ่ต่างๆเพื่อหารือกับภัยคุกคามของเหล่าออร์คผิวสีเขียวที่ได้ทวีความรุนแรงมากขึ้นพวกเขานั้นยังได้ร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับเหล่าออโดเซนอสเดดวอชและหน่วยงานอื่นๆของทางจักรวรรดิโดยเหล่า Wolf นั้นได้ศึกษาร่องรอยการเคลื่อนทัพของกองทัพออร์คบนแผนที่ทางยุทธศาสตร์พวกเขานั้นได้ทราบว่าตราบใดที่ไม่สามารถสังหารทางกัสกุลทราคาได้แล้วก็สงครามครั้งนี้จะไม่มีวันสิ้นสุดแต่ว่าผู้นำของออร์คผิวสีเขียวนี้นั้นเจ้าเล่ห์เป็นอย่างมากซ่อนตำแหน่งของตัวเองไว้อย่างดีฝูงหมาป่าไม่สามารถเริ่มการโจมตีแบบตัดหัวผู้นำได้โดยในปัจจุบันเหล่านักรบเฟนริสทำได้เพียงต่อสู้กับศัตรูในหลายแนวรบเพื่อชะลอความเร็วการขยายตัวของกองทัพผิวสีเขียวเพราะว่ามีออร์คจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆที่ตอบรับเสียงเรียกของทางกัสกุลและในขณะที่ติดตามผู้นำสงครามผู้นี้โลแกนนั้นได้มอบหมายภารกิจให้ Wolf Lord แต่ละคนนำกองร้อยใหญ่ของตนเองไปยังสมรภูมิที่ถูกเหล่าออร์คผิวสีเขียวกลืนกินเพื่อขัดขวางการเคลื่อนทัพของออร์คให้ได้มากที่สุดโดยในการต่อสู้ครั้งนี้จะถูกเรียกว่าการต่อสู้ระหว่างอสูรกับอสูรได้เปิดฉากขึ้นโดยกองร้อยใหญ่ Sons of Morkai และกองร้อยใหญ่แบล็กเมนถูกส่งไปยังเขตอวกาศ Star Scale Subsector เพราะในนิมิตแห่งวาวที่เหล่านักบวชลูนนั้นได้เห็นที่นั่นนั้นเป็นจุดเชื่อมต่อที่สำคัญในการอพยพของกองทัพออร์คในห้วงอวกาศโดยรอบเต็มไปด้วยพลังงานสีเขียวหนาทึบดังนั้นล่ะก็ ฝูงหมาป่านั้นจะต้องกำจัดภัยคุกคามจากออร์คในเขต Star Scale ให้สิ้นซากกองกำลัง Space Wolf นั้นได้เดินทางไปยังดาวป่าดงดิบไซเบลซึ่งเป็นบ้านเกิดของ Space Marine Chapter Obsidian Jaguar เป็น Space Marine Chapter ย่อยของ Ultramarine โดยสมาชิกของ Obsidian Jaguar เป็นนักรบผู้สูงศักดิ์โดยทางกองร้อยใหญ่ Sons of Morkai เคยต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกเขาในอดีตซึ่งหวังว่าจะได้ร่วมมือกับพันธมิตรที่แข็งแกร่งเหล่านี้อีกครั้งหนึ่งอย่างไรเสียก็ตามเมื่อฝูงหมาป่ามาถึงไซเบลก็กลับพบว่าที่นี่นั้นได้ถูกเหล่าออร์คนั้นยึดครองแล้วโดยในปัจจุบันกองกำลังหลักของ Obsidian Jaguar กำลังทำสงครามอยู่ในพื้นที่อื่นประกอบกับการขยายตัวของรอยแยกขนาดใหญ่ทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถกลับมาปกป้องดาวบ้านเกิดได้ทันเวลา Space Wolf นั้นจะได้กลายเป็นกองกำลังเสริมชุดแรกที่มาถึงและเนื่องจากว่าในป้อมปราการ Chapter ได้มีคลังเก็บยีนของทาง Obsidian Jaguar อยู่เหล่า Space Wolf นั้นจึงไม่ได้ทำการระดมยิงจากวงโคจรใส่ดาวเคราะห์ที่ได้ถูกยึดครองในทันทีกองร้อยใหญ่ของแบ็กเมนและ Sons of Morkai ได้ทำการลงจอดโดยตั้งใจว่าจะทำการช่วยเมล็ดยีนของทาง Obsidian Jaguar กลับมาให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะทำการทำลายป้อมปราการอารามทั้งหมดเพื่อไม่ให้เหล่าพวกผิวสีเขียวนั้นได้รับของที่ระลึกใดๆไปและขณะที่ยานปืนและหน่วยยานเกราะดึงดูดความสนใจของเหล่าออร์คให้ออกจากอารามไปชั่วคราวทาง Wolf Lord อีลิกมอไคได้นำกองกำลังขนาดเล็กลอบเข้าไปในป้อมปราการที่ได้ถูกตีแตกซึ่งมอไคและนักรบของเขานั้นก็มุ่งหน้าไปยังเป้าหมายอย่างรวดเร็วหน่วยหนึ่งนั้นรับผิดชอบในการเก็บกู้เมล็ดยีนอีกหน่วยหนึ่งนั้นเพียงแค่ต้องการหาเครื่องกำเนิดไฟฟ้าและทำลายมันเพื่อฝังป้อมปราการอารามทั้งหลังในระหว่างทางกองกำลังของ Space Wolf นั้นก็ถูกออร์คบางส่วนพบเห็นและหลีกเลี่ยงไม่ได้พวกเขานั้นทำได้เพียงต่อสู้พลางไปพลางและมุ่งหน้าไปยังเป้าหมายไปพลางหลังจากนั้นเหล่าเภสัชกรก็แจ้งข่าวร้ายที่น่าเศร้าต่อทางอีลิกมอไคว่าเมล็ดยีนส่วนใหญ่ของทาง Obsidian Jaguar นั้นต่างก็ได้ถูกพวกต่างดาวย่ำยีและทำลายไปแล้วมีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่สามารถกอบกู้มาได้ทำให้ฝูงหมาป่าผมโกรธเป็นอย่างมากที่ได้ทำการวางระเบิดเมลต้าบนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ได้ถูกออร์คดัดแปลงและควบคุมเอาไว้จากนั้นจะได้ทำการถอนตัวออกจากดาวเคราะห์ดวงนี้ Sons of Morkai ที่มีความสัมพันธ์อันดีกับทาง Obsidian Jaguar ได้มองลงมาจากวงโคจรเห็นการระเบิดที่รุนแรงจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากลืนกินป้อมปราการอารามทั้งหลังโดยคอนกรีตสีดำขนาดยักษ์ได้ถูกโยนไปทั่วพื้นผิวของไซเบลออร์คหลายล้านตัวนั้นได้ตายในการโจมตีครั้งนี้แต่สำหรับ Space Wolf และ Obsidian Jaguar ที่ยังคงต่อสู้อยู่ในพื้นที่อื่นของจักรวาลนี่ถือว่าไม่ใช่ชัยชนะและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา Obsidian Jaguar นั้นจะได้ถือว่าออร์คนั้นเป็นศัตรูตัวฉกาจที่สุดของพวกเขาและกองร้อยใหญ่ของ Sons of Morkai และแบ็กเมนก็ยังคงดำเนินภารกิจต่อไปในการต่อสู้กับออร์คผิวสีเขียวในอีกด้านหนึ่งกองร้อยใหญ่จากทาง Iron Wolf Sea Wolf และ Dead Wolf ได้เดินทางไปยังอีกโลกหนึ่งที่ได้ถูกควบคุมโดยออร์คนั่นคือดาวเคราะห์ลิกิดิสโดยดาวเคราะห์ดวงนี้นั้นเคยเกิดสงครามวันสิ้นโลกในอดีตทำให้มีชั้นเมฆหนาทึบที่ปนเปื้อนอย่างรุนแรงและพื้นดินที่แห้งแล้งลมพายุพัดพาหินที่แหลมคมและเศษซากคล้ายกับแก้วที่เกิดจากอาวุธวันสิ้นโลกโดยที่นี่นั้นได้ถูกควบคุมโดยเผ่า Evil Sunz ของออร์คจากการสืบสวนของออโดเซนอสเผ่า Evil Sunz กำลังใช้พลังงานวาร์ปที่แข็งแกร่งขึ้นเพื่อทำการ teleport ข้ามระบบดาวเคราะห์และทุกครั้งที่พวกมันนั้น teleport สำเร็จมันน่าจะยิ่งเข้าใกล้ทางกัสกุลมากยิ่งขึ้นซึ่งพวกเขานั้นจะปล่อยให้ศัตรูเหล่านี้ไปรวมกับกองทัพใหญ่ของออร์คไม่ได้เด็ดขาด Space Wolf นั้นจะได้ทำการออกปฏิบัติการโดยหน่วยเคลื่อนที่เร็ว Thunder Wolf Cavalry พร้อมด้วยหน่วยยานเกราะได้เข้าต่อสู้กับพวกออร์คโดยทาง Thunder Wolf Cavalry นั้นเป็นหน่วยรบที่เป็นเอกลักษณ์ของ Space Wolf Space Wolf เหล่านี้นั้นทำการขี่ Thunder Wolf แห่งเฟลิสขนาดมหึมาเข้าสู่สนามรบ Thunder Wolf นั้นถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งของเฟลิสพวกมันนั้นมีไหล่สูงถึง สอง จุดห้า เมตร ขนของมันนั้นหนาและแข็งราวกับลวดเหล็ก ปากของมันนั้นเต็มด้วยฟันขนาดใหญ่ที่สามารถงอกใหม่ได้อย่างรวดเร็ว แรงกัดของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้นั้นมหาศาลเป็นอย่างมาก เมื่อพวกมันกัดเต็มแรงแล้วก็มันนั้นสามารถกัดเหล็กให้ขาดได้ โดยที่มาของหมาป่ายักษ์เหล่านี้นั้นเป็นข้อถกเถียงกันอย่างมาก โดยมีตำนานนั้นเล่าว่า Thunder Wolf นั้นก็เป็นผลผลิตจากการกลายพันธุ์ของผู้สมัคร Space Wolf ที่ล้มเหลว โดยใน chapter มีเพียงนักรบมากด้วยประสบการณ์ที่สุดเท่านั้นที่สามารถฝึกสัตว์ร้ายเหล่านี้ให้เป็นพาหนะของตนได้ และ Thunder Wolf ที่ได้ถูกเลี้ยงโดย Space Wolf นั้นก็ยังคงได้รับการติดตั้งเครื่องจักรและอวัยวะเทียมเพื่อเพิ่มความสามารถในการรบ และเมื่อฝูงหมาป่าเหล่านี้ได้ถูกส่งมายังดาวลิกิดิส พวกเขานั้นก็ได้เข้าสู่สนามรบไล่ล่าขบวนรถของเผ่า Evil Sunz และเมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูจำนวนมาก Space Wolf นั้นได้ทำการกำหนดเป้าหมายหลักไปที่ป้อมปราการเคลื่อนที่ที่อยู่ใจกลางของขบวนรถ โดยป้อมปราการเคลื่อนที่นี้มีขนาดใหญ่กว่ารถถังเบนเบดของทางจักรวรรดิ โดยฝูงหมาป่าสังเกตได้เห็นได้เลยว่านี่คือรถของผู้บัญชาการของเผ่า Evil Sunz ที่กำลังเผยแพร่พลังจิตออกมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อกระตุ้นอารมณ์การต่อสู้ของเหล่าออร์ครอบข้าง เห็นได้ชัดเลยว่าหากกำจัดยานพาหนะขนาดใหญ่นี้ได้แล้วก็สถานการณ์นั้นก็ถือว่าได้เปรียบอย่างมหาศาล รถถัง Land Raider และยานจู่โจม Repulsor ได้ทำการเข้าปะทะกับพวกออร์ครอบข้าง และหลังจากการป้องกันนั้น รถถังเบาอย่าง Time Predator ก็ได้รับผิดชอบในการโจมตีรถบรรทุกทหารของออร์คท่ามกลางการสังหารหมู่ที่บ้าคลั่งนี้กินเนื้อไหม้ของเหล่าออร์คผิวสีเขียวทำให้ฝูง Thunderwolf Cavalry นั้นตกอยู่ในความบ้าคลั่งจากการต่อสู้ ซึ่งภายใต้ความบ้าคลั่งนี้นั้นก็เป็นของทั้งผู้ขี่และผู้ที่ถูกขี่ พวกเขานั้นได้กระโดดข้ามไปมาระหว่างรถยานรบของออร์คใช้กรงเล็บที่แหลมคม และฟันเหล็กทำการฉีกกระชากพวกต่างดาวเป็นชิ้นๆ และหลังจากความโกลาหลในตอนแรกเหล่าออร์คผิวสีเขียวก็ได้ฟื้นตัวขึ้นด้วยความเร็วอันน่าทึ่งขบวนรถของเผ่า Evil Sunz นั้นเริ่มทำการตอบโต้ฝูงหมาป่าโดยเหล่า Speed Freak ที่บ้าคลั่งพวกเขานั้นจะได้ทำการต่อสู้อันดุเดือดแม้ว่ามันนั้นจะทำให้พวกเขานั้นถึงตายก็ตาม ซึ่งตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของเหล่าออร์คนั้นก็ถือว่าได้เปรียบเหล่าผู้ขับขี่ทุกคนในหน่วย Space Wolf นั้นกำลังถูกท้าทาย พวกเขานั้นจำเป็นที่ต้องทำการรบด้วยความเร็วสูง โดยในสนามรบที่เต็มไปด้วยซากที่ลุกไหม้ศัตรูบางส่วนนั้นก็ได้พุ่งเข้ามาจากด้านหลังเข้าปะทะ ในขณะที่ศัตรูบางส่วนพุ่งเข้าใส่เพื่อทำการโจมตีแบบพลีชีพในสนามรบที่โกลาหล Space Wolf นั้นก็ยังคงจดจ่อกับเป้าหมายหลักนั่นก็คือป้อมปราการเคลื่อนที่ขนาดยักษ์พลังจิตที่แผ่ออกมากำลังก่อตัวกลายเป็นพายุ โดยเหล่านักบวชลูนหลายนายได้ขึ้นยานพาหนะและเริ่มไล่ตามป้อมปราการ โดยพวกเขานั้นรู้สึกได้เลยว่าพวกเขานั้นกำลังถูกโจมตีด้วยพลังจิตเหล่า Space Wolf ได้สังเกตเห็นว่ามี Orc Psyker สิบกว่าตัวถูกล่ามไว้ในป้อมปราการ พวกมันนั้นคำรามและน้ำลายฟูมปากโดยดวงตาของพวกมันนั้นลุกเป็นไฟ และมีสายฟ้าฟาดอยู่ที่หัว โดยเหล่าออร์คผิวสีเขียวนั้นกำลังทำการ teleport หมู่กลางการต่อสู้ เพื่อตามเสียงเรียกของทางกัสกุลต่อไป และเพื่อจะหยุดยั้งสถานการณ์นี้ Space Wolf ได้เข้าโจมตีแบบไม่สนการสูญเสีย แต่ในขณะที่การต่อสู้นั้นกำลังจะถึงจุดไคลแม็กซ์ พลังงานที่ปล่อยออกมาจาก Orc Psyker ก็มาถึงจุดสูงสุดเช่นเดียวกันพร้อมกับแสงสีเขียวที่ได้สว่างว่ากองทัพของศัตรูทั้งหมดนั้นได้หายไป ไม่มีใครรู้ว่าขบวนรถ Evil Sunz ที่อันตรายนี้ไปปรากฏตัวบนดาวเคราะห์ดวงใด แต่ว่าสนามรบในดาวเลกิดิสตอนนี้เหลือเพียงกองทัพ Space Wolf ที่บาดเจ็บสาหัสและศัตรูนั้นก็ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย โดยภารกิจในการขัดขวางครั้งนี้ถือว่าล้มเหลว ในระบบดาวเคราะห์โวเรียที่ถูกโจมตีโดยเผ่าออร์คบัตแอ็กซ์แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากกองร้อยใหญ่ Dark Slayer ของ Dead Wolf และ Fire Howler ว่ากันว่าระบบดาวเคราะห์โวเรียนี้นั้นอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก โดยในตอนแรกมีเผ่าออร์คหลายกลุ่มหมายตาที่นี่ แต่ว่าผู้ว่าการรัฐในท้องถิ่นนั้นกลับไปทำสัญญาจ้างกับเผ่าออร์คบัตแอ็กซ์ให้เหล่าพวกออร์คผิวสีเขียวนั้นเป็นทหารรับจ้างของมนุษย์ช่วยระบบดาวโวเรียในการต่อต้านการโจมตีจากออร์คผิวสีเขียวอื่นๆแต่เมื่อเผ่า Blood Axe นั้นเอาชนะกองทัพออร์คผิวสีเขียวอื่นๆได้ทั้งหมดพวกเขานั้นกลับหันปากกระบอกปืนของตัวเองมาทำการโจมตีนายจ้างของตนและเพราะว่าตอนนี้ไม่มีออร์คกลุ่มอื่นมาแย่งชิงของที่ระลึกณดาวดวงนี้แล้วเผ่า Blood Axe นั้นต้องการจะยึดครองระบบดาวเคราะห์โวเรียทั้งหมดพวกออร์คผิวสีเขียวนั้นได้ยึดครองดาวเคราะห์ส่วนใหญ่และระบบดาวเคราะห์อย่างรวดเร็วและเริ่มทำการโจมตีเมืองหลวงอย่างทางไกวอสที่มีโรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมากโดยกองกำลัง Space Wolf เมื่อได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือจากดาวไกวอสก็ได้มาถึงอย่างรวดเร็วเพราะปฏิบัติการสงครามของจักรวรรดิมนุษย์ในเขตอวกาศนี้ต้องพึ่งพาทรัพยากรจากระบบดาวโวเรียอย่างมากโดยภารกิจเร่งด่วนที่สุดของฝูง Space Wolf นั่นก็คือการยึดคืนโรงงานกลั่นพอมีเทียมที่ใหญ่ที่สุดบนดาวเคราะห์หลวงอย่างทางไกวอสเพียงแค่สามารถรักษาการจัดหาเชื้อเพลิงของโรงกลั่นนี้ได้อีกครั้งก็สามารถลดภาระสมรภูมิโดยรอบได้โดยโรงกลั่นแห่งนี้นั้นมีขนาดเท่าเมืองเล็กๆภายในนั้นเต็มไปด้วยท่อที่ซับซ้อนสุดลูกหูลูกตาและปล่องระบายควันขนาดยักษ์และถังเก็บน้ำมันได้เกิดฝนกรดที่ร้อนระอุจากโรงงานกัดกร่อนสภาพแวดล้อมโดยรอบอย่างต่อเนื่องแต่เมื่อกองกำลัง Space Wolf ได้เข้าไปในโรงงานกลั่นนี้นั้นกลับไม่ถูกเหล่าออร์คนั้นโจมตีในทันทีและหลังจากตรวจสอบแล้วพวกเขานั้นก็สังเกตเห็นที่ขอบของโรงงานได้มีกลุ่มคอมมานโดของเผ่า Blood Axe ที่กำลังสวมชุดพรางอยู่พวกเขานั้นกำลังถอยไปยังป่าที่ปนเปื้อนอย่างหนักโดยรอบเหล่า Space Wolf นั้นจะได้ไล่ตามไปในทันทีโดยการกระทำนี้ทำให้เหล่า Space Wolf นั้นได้ติดกับดักของศัตรูเผ่า Blood Axe นั้นจงใจล่อ space marine เข้าไปในภูมิประเทศป่าดงดิบที่ซับซ้อนและเริ่มทำการโจมตีจากฐานที่มั่นที่ได้ถูกพรางเอาไว้รอบๆโดยทั้งสองฝ่ายนั้นก็ได้เข้าต่อสู้ระยะประชิดที่นองเลือดและโหดร้ายในทันทีแต่ปฏิกิริยาของเหล่า Space Wolf นั้นรวดเร็วเป็นอย่างมากกองร้อยใหญ่ของ Fire Howler ที่อยู่แนวหน้าสุดก็ไม่ได้ถูกตีแตกจนเสียขบวนพวกเขานั้นพยายามยึดฐานที่มั่นด้วยอำนาจการยิงที่เหนือกว่าและเพื่อดึงดูดความสนใจของศัตรูที่ซุ่มโจมตีและให้การคุ้มกันแก่กองร้อยใหญ่ Dark Slayer และ Dead Wolf ที่อยู่เบื้องหลังแม้ว่าแผนของออร์ค Blood Axe ในป่าทึบนั้นจะบดบังสายตาของ space marine แต่ในหน่วย Space Wolf นั้นการดมกลิ่นที่เฉียบแหลมของหมาป่าเฟลิสก็มีประโยชน์พวกเขานั้นสามารถตรวจสอบการซุ่มโจมตีของออร์คที่ซ่อนอยู่ได้อย่างมากมายและทำการโต้กลับและช่วยปลดปล่อยกองร้อยใหญ่ Fire Howler ที่กำลังถูกโจมตีได้สำเร็จหลังจากเอาชนะออร์คที่โรงกลั่นได้แล้วและสามารถยึดครองพื้นที่นี้ได้แล้วฝูงหมาป่านั้นก็ยังคงโจมตีพื้นที่อื่นๆบนดาวเคราะห์ต่อไปและปฏิบัติการการล่าตัวผู้ริเริ่มวากในครั้งนี้อย่างทางกัสกุลนั้นก็ยังคงดำเนินต่อไปการต่อสู้ระหว่างอสูรกับอสูรนั้นก็ยังคงดำเนินต่อไปเช่นกัน
Donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ